กินอะไรได้บ้างหลักๆเลยครับอย่างที่บอกไปว่าเราจะไม่เน้นเรื่องเป็นเมนูอย่างบางทีเขาบอกว่าข้าวผัดหมูกินได้แกงจืดวุ้นเส้นกินได้อะไรเงี้ยบางบางที่นะเขาจะเป็นเมนูเมนูแบบนี้ซึ่งพอเป็นเมนูแบบนี้ครับแต่ละร้านเนี่ยก็ทำไม่เหมือนกันนะครับเพราะอย่างบางร้านกะเพราอย่างเงี้ยกะเพราหมูบางทีกะเพราก็มีถั่วฝักยาวมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็คือแต่ละร้านเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเราเลยจะไม่ระบุเป็นชื่อเมนูนะครับเมนูเนี่ยคือ
อืม ค่ะ
create ขึ้นมาเองเลยคือมีอะไรใส่ลงไปของเราจะเน้นเป็นเรื่องของวัตถุดิบมากกว่านะครับก็เน้นในเรื่องของเนื้อสัตว์หรือโปรตีนนะครับเป็นเนื้อหมูนะครับเป็นหลักเนื้อวัวนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับแล้วก็เนื้อปลานะครับที่เราไม่แพ้นะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกปลามีเกล็ดแล้วก็ปลาน้ำจืดส่วนไก่เนี่ยถ้าเกิดพูดให้เห็นภาพง่ายหน่อยก็ควรเลือกเป็นไก่แบบไก่อารมณ์ดีหรือว่าไก่เลี้ยงแบบเปิดอ่าหรือไก่ที่แบบเลี้ยงตามต่างจังหวัดที่เดินไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็จะค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะครับแต่ว่าในปัจจุบันมันจะเป็นไก่แบบอุตสาหกรรมทั้งหมดแล้วเราก็เลยแบบให้เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่านะครับเบื้องต้นลองดูในกลุ่มจะมีเมนูอาหารที่พี่ๆเขาลงเอาไว้นะครับแล้วก็มีเรื่องของวัตถุดิบที่ผมลงเอาไว้ด้วยนะครับที่คนไม่ค่อยแพ้นะ
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม